สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Dragon Oath New นะครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนว MMO นะครับ ซึ่งจะเป็นของทางค่าย Tencent นะ ที่เปิดให้เล่นอยู่นะครับ ต้องบอกว่าเป็นเกมกำลังภายในที่น่าเล่นมากๆนะ ภาพสวยสุดๆเลยนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นภาษาจีนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันจะเปิดโหลดในส่วนของทางจีนด้วยนะครับ ใครที่สนใจผมจะเอาลิงก์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แต่มีอีกแล้วนะครับ มีคำว่าแต่นะ ก็คือจะต้องใช้ในส่วนของ QQ หรือว่า WeChat Login เข้ามา ถ้าเกิดใครไม่มีID ของ QQ แล้วก็ WeChat นะครับนะตอนนี้ก็รอต่อไปว่ามันจะเปิดในส่วนของglobal แล้วก็มา store ไทยเราเมื่อไหร่นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกๆ สะดวกปลอดภัย แนะนำร้านเติมเกมจอนชาวไร่ มีเกมให้เติมมากมาย อาทิเช่นเกม Ragnarok Origin Summoner War Chronicle หรือว่าเกม Harry Potter Magic Awaken และอีกหลากหลายเกมที่ร้านรับเติม เติมเร็ว เติมไว สะดวกปลอดภัย มีใบจดทะเบียนบริษัทแบบถูกกฎหมาย เติมแล้วไม่มี refund แน่นอน ต้องร้านเติมเกมจอนชาวไร่ครับ เดี๋ยวเรากดบวกเข้ามาตรงนี้นะครับ นี่มันจะมีในส่วนของตัวสายอาชีพนะครับ ให้เราได้ทำการเลือกเล่นอยู่นะ ตอนนี้เนี่ยทั้งหมด 5 สายด้วยกันนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ นี่ดูภาพเอานะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายหรือว่าตัวผู้หญิงได้เลยนะครับ นี่ อันนี้จะเป็นตัวผู้ชายนะครับ ตามนี้ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งชื่อสายอาชีพผมก็ไม่รู้นะ อ่านไม่ออกนะครับ ก็ดูตามนี้เลยแล้วกันนะ โอเค ต่อไปนะครับ นี่อีกสายหนึ่งนะครับ สายนี้เนี่ยจะเป็นแบบหลวงจีนมาเลยครับผม นี่ดูดิ เห็นไหม โอเคครับ เปลี่ยนเป็นตัวผู้หญิงได้ป่าวว่าดูก่อนปั๊บเอ้ย เปลี่ยนได้ด้วยนะครับ
武林北斗君休记，
หลวงจีนผู้หญิงก็จะเป็นหัวโล้นๆแบบนี้เลยนะครับผม
看我横戈云上行。
นี่ โอเค ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปครับ อันนี้จะเป็นกระบี่เนาะนะครับ นี่กระบี่ว้าวหน้าตาน่ารักเลยทีเดียวเชียวนะครับ
不见青丝红颜老，
นี่
只留正气
โอเคอันนี้ผู้หญิงนะ
满乾坤。
ต่อไปก็จะเป็นตัวผู้ชายนะครับปึ๊บ เข้ามาละ
不见青丝红颜老，
นี่ครับผม ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับว่าตัวเกมนี้เนี่ยมันจะสามารถเล่นบนเวอร์ชัน
只留正气乾坤。
PC ได้ด้วยนะครับ ซึ่งมันจะมีในส่วนของโปรแกรมจำลองของเขาอยู่แล้วนะชื่อว่า Game Loop นะครับอันนี้เขาจะสร้างมาให้โดยเฉพาะเลยนะครับผม โอเค ต่อไปครับ นี่ อันนี้จะเป็นในส่วนของพัดนั่นเองครับ
此生逍遥天修问，
นี่ตัวผู้ชายนะปั๊บ
古来万事
โอเค ต่อไปครับมาดูตัวผู้หญิงบ้าง
东流水。
此生逍遥天休问，
นี่ครับ อันนี้เป็นตัวผู้หญิงฮะ สวยงามน่ารักทีเดียวเชียวนะครับ
古来万事东流水。
โอเคแล้วก็สายสุดท้ายนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบแนวแบบเมาเมาอ่ะนะครับ
醉卧江湖君莫笑，
หมัดเมาอะไรประมาณนั้นนะซึ่งรู้สึกว่าผมจะเล่นสายนี้ไว้นะ
纵死犹为笑笑。
อันนี้เป็นตัวผู้หญิงนะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวผู้ชายนะครับ ตามนี้ นี่เป็นไง เอาเรื่องเลยนะเกมนี้บอกเลยว่าภาพค่อนข้างน่าเล่นมากๆนะครับ หลังจากเราเลือกสายอาชีพเสร็จแล้วนะเขาก็จะให้เรามาทำการปรับแต่งหน้าตาตัวละครเพิ่มเติมนะครับ ก็คือตามนี้นะ นี่กดปรับแต่งได้เลยครับ ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะละเอียดมากๆเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของการปรับแต่งตรงนี้นะ นี่ฮะ มันจะมีให้เรามาปรับนะครับ เปลี่ยนทรงผมนะครับ จะเอาทรงผมแบบไหนนี่อันนี้คือขั้นแรกนะครับ ประมาณนี้ผมเอาลองทรงผมนี้แล้วกันนะครับ นี่ไม่ค่อยเข้ากับจีนกำลังภายในเลยว่ะ <laughs> โอเค ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีเพิ่มเติมมาอีกเห็นป่ะ นี่ลองเลือกดูแล้วกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการกดเข้ามาอีกตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นรายละเอียดในส่วนของการปรับแต่งหน้าตาตัวละครเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มาปรับเอานะครับ คิ้วตาจมูกปากนะครับ เลือกเอาได้เลยนี่เห็นไหมค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆนะครับนี่เห็นป่ะ ปากนะครับ นี่ปรับได้หมดเลยนะครับจะเอาแบบไหนอะไรยังไงนะ ก็ลองมาเลื่อนดูเอาแล้วกันนะครับ ซึ่งก็ผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะภาษาจีนนะครับ ปรับเอาแล้วกัน ประมาณนี้นะให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในตัวเกมอีกทีแล้วกัน เข้ามาด้านในเกมเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในนะครับ ผมจะสังเกตเห็นว่านี่โดยรอบเห็นไหมฮะบรรยากาศนะครับ ภาพสวยมากๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซูมเข้าซูมออกได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะดูรายละเอียดสิเห็นไหมโอ้โห อย่างสวยอะตัวละครนะครับ แล้วก็ซูมออกมานะครับ นี่อาจจะมีแบบว่าพวก UI ต่างๆ เนี่ยลกหูลกตานิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นแบบฉบับของเกมจีนอยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้ โอเค ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะทำการปิด UI พวกนี้ก็มันสามารถที่จะปิดได้อยู่นะครับ โดยการปิดออกมาแบบนี้นะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เนี่ยกดตรงนี้ปิดออกมาเห็นไหมมันก็จะมีให้เราแบบว่าทำการปิด UI ได้นะครับ นิดหน่อยนะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะโอเคขึ้นมาหน่อยนะครับ ประมาณนี้ ส่วนถ้าเกิดเราอยากจะทำการแบบว่าทำ quest ต่างๆใช่ป่ะ มันก็จะมี quest ให้นะครับ ก็เปิดขึ้นมาตรงนี้ นี่จะเป็น quest ต่างๆนะครับ ก็กดติ๊กไปปุ๊บ ตัวละครมันก็จะทำการวิ่งไปรับ quest อัตโนมัติแล้วประมาณนี้เห็นไหมครับโอเค นี่ก็จะมี quest นะครับ จะเป็นการตัดฉากเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งก็อันนี้เนี่ยจะเป็นบรรยากาศในส่วนของการต่อสู้นะครับ นี่ฮะ การต่อสู้ก็คือแบบว่ามีแบบเป็นอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ auto อยู่แล้วนะครับ ก็สู้แบบชิวๆไปนี่โอเค แล้วก็จะมีไอ้เจ้าตัวเป็ดตรงนี้ครับ ที่จะมาช่วยเราต่อสู้เห็นไหม จะมีสัตว์หลายตัวเลยแล้วครับ เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูแล้วกันดูบรรยากาศคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะฮะนี่ แต่ละสายอาชีพนะครับ การต่อสู้ skill ต่างๆ ก็จะไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะนะครับ อันนี้เป็นของสายหมัดเมานะที่ผมเล่น โอเค สู้เสร็จแล้ว นี่ดูแบบเป็นภาพแบบนี้ด้วยนะครับทุกคน โอเค สามารถที่จะกดตรงนี้ได้นะ skip ข้ามไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจดูแล้วอุ้ยดูเหมือนว่ามันจะมีอะไรเปิดปลดล็อกมาเพิ่มเติมนะโอเคครับ กดไป เปิดไปก่อนนะฮะ ปั๊บข้ามในเรื่องไปเลยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ดูนะ เมื่อกี้ก็จะเป็นการต่อสู้เนาะนะครับ ประมาณนี้ เราจะเจอกับผู้เล่นคนอื่นๆด้วยนะครับ ที่ก็กำลังออนไลน์อยู่นะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยมันจะมีหลายเซิร์ฟเวอร์นะนะครับ มันจะมีเปิดอยู่แล้วก็อย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ มันจะมี channel เพิ่มเติมด้วย แล้วกดขยายแผนที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถที่จะกดเลือก channel นะครับเพื่อที่จะเปลี่ยน channel ในส่วนอื่นๆได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำการวาร์ปไปยังจุดพื้นที่อื่นๆได้นะครับ อย่างเช่น ผมจะวาร์ปไปยังจุดอื่นผมกดแบบเนี้ยเนี่ยเห็นไหมมันก็จะทำการวาร์ปไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่วาร์ปไปแล้วปุ๊บมายังพื้นที่ต่อไปแล้วแค่นี้เองนะครับผม ทีนี้ในส่วนของตัวละครเนี่ยนะครับมันยังสามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้นะครับ จริงๆเนี่ยมันจะมีช่วงตอนกลางวันนะ ภาพมันจะสวยกว่านี้นะครับ แต่ว่านี้เป็นช่วงแบบมืดๆละนะครับผมไม่เป็นไรเนาะโอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเหาะเหินเดินอากาศให้ดูนะ กดไปครับนี่แบบนี้ปุ๊บเห็นไหมมันมีหลาย step นะนี่ครับเหาะไปปั๊บนี่ครับผมเราจะมาเหาะมาตรงเกาะกลางตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ปึ๊บกดมาปึ๊บนี่มีรอยน้ำนิดนึงนะฮะเข้ามาแล้วประมาณนี้ครับ นี่จะเป็นในส่วนของการเหาะเหินเดินอากาศนะครับก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะสำหรับเกมจริงกำลังภายในนะครับ ซึ่งมันก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ป่ะ ต่อมาก็มาดูเมนูอื่นๆหน่อยละกันนะครับผมในส่วนของตัวเมนูเนี่ยเรากดขยายตรงนี้ขึ้นมานะ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาเพียบเลยเห็นไหมครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวละครแล้วเนาะก็เข้ามาดูรายละเอียดนะครับว่าตัวละครเราเนี่ยใส่อะไรอยู่บ้างนะครับผมนี่มันก็จะมีมาให้ตามนี้นะครับ ซึ่งของที่ใส่อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นของแจกหมดเลยนะที่ผมได้มานะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งมาลองเล่นเหมือนกันนะครับผมส่วนต่อมาเนี่ยก็จะมีอันนี้ครับกดเข้ามาดูนะครับ จะเป็นพวกชุดอะไรต่างๆนะนี่ฮะอันนี้จะเป็นชุดที่แจกมาเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีชุดอื่นๆนะนี่ตรงนี้ครับผมเห็นไหม มีแบบพวกชุดอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ ชุดก็สวยในแบบของเขานะครับ แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้ชุดไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งอันนี้ก็หาวิธีกันเอาเองนะครับ ว่าคุณจะหามาได้ยังไงนะครับนี่โอ้มีเยอะว่ะมีสีทองแบบนี้ด้วยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าตัวชุดเนี่ยมันจะมีบวกอะไรเพิ่มเติมด้วยนะ อ่านไม่ออกนะครับนี่โอเคนะครับ ตัวชุดนะ แล้วก็ต่อมานี่คืออะไรอ๋อมีส่วนหัวด้วยนี่ว่าทรงผมก็เปลี่ยนไปได้นะครับมีทรงผมค่อนข้างเยอะกว่าเดิมด้วยนะนี่ตรงนี้ครับอุ้ยอันนี้เข้ากับชุดมากเลยอะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้นะครับจะเป็นพวกอาวุธต่างๆนะครับ นี่ประมาณนี้ครับ นี่เป็นสัญลักษณ์อาวุธนะครับผมแฟชั่นมันก็ต้องมีหน่อยนิดนึงนะสำหรับตัวเกมนี้นะครับ นี่ถือโอ้โหถือมาสองข้างวันนี้โคตรเท่เลยว่ะเท่จริงเท่จริงนะครับวันนี้ โอ้มีในส่วนของม้าอย่างนี้ด้วยนะครับ เรามาลองขี่ม้าโอ้โหมีอูฐขี่ด้วยนะ ว้าว นี่โอ้โหม้ามีปีกเข้าท่าจัดนะครับ นี่มันจะเลยเกมจีนกำลังภายในไปแล้วนะเนี่ย <laughs> ม้ามีปีกด้วยนะครับอันนี้เป็นโอ้โหมังกรตัวโคตรใหญ่ โอ้โห โอ้ยหมาป่าหรือเปล่าเออใช่หมาป่านะครับแล้วก็มีปลาทองด้วยนะขี่ปลาทองโคตรสวยอะรู้สึกว่าเห็นมีคนขี่อยู่อันเนี้ยปลาทองนี้นะครับแล้วก็อันนี้คืออะไรโอ้โหมีลิงครับ สุดเกินโอเคอันนี้เป็นม้าธรรมดา อ่ะนี่ครับขี่ม้าตรงนี้ อ่ะแล้วก็มีกวางนะครับโอ้มีหลายแบบมากเลยว่ะ อันนี้อ๋อเป็นส่วนหัว แล้วก็ดูอันนี้บ้างอันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อส่วนหัวมันก็แหละนะครับผมตรงนี้ แล้วก็อันนี้อ๋อเป็นท่าทางนะครับท่าทาง เอ้ยแต่มันไม่แสดงท่าทางตรงนี้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนตรงนี้นะแล้วก็ส่วนต่อมานะครับอ่ะเรามาดูในส่วนนี้นะกดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีให้เรามาทำการแบบว่าตีบวกอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับเนี่ยกดตีบวกไปถ้าเรามีของอยู่ไหมมันก็จะตีบวกเข้าไปละนะครับประมาณนี้โอเคแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรามาทำการใส่รูนนะครับให้กับอุปกรณ์ของเราถ้าเกิดว่ามันมีใช่ปะก็กดใส่ไปเถอะเนี่ยครับกดใส่ไปนี่ใส่ให้มันครบถ้วนตรงนี้นะตรงช่องนะฮะอันนี้มีใช่ปะเนี่ยกดติ๊กไปมีทุกอันกดติ๊กใส่ไปเลยนี่ครับผม ปั๊บ มันจะได้แบบเพิ่มความสามารถให้กับตัวละครเรานั้นเองนะครับผมประมาณนี้นะอย่าลืมมาใส่แล้วกันโอเคส่วนต่อมาก็จะมีแบบว่าไอ้เจ้านี้ด้วยนะเดี๋ยวดูกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับจะเป็นไอ้ตัวสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยที่เรามีอยู่ใช่ป่ะที่มันวิ่งตามเรานะครับซึ่งตัวที่มันแจกก็จะเป็นไอ้เจ้าตัวเป็ดน้อยตัวนี้แต่ว่ามันจะมีตัวอื่นๆเพิ่มเติมด้วยนะครับเดี๋ยวกดมาดูตรงนี้นะครับเมนูนี้นะนี่มันจะมีหลายตัวนะครับซึ่งจะมีหลายเกรดด้วยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตรงนี้ครับนี่เราสามารถมาเลือกได้นี่อย่างเช่นตรงนี้นะดูถ้าเกิดเราได้โอ้โหสุดจัดมากนะฮะแต่ละตัวเห็นไหมนี่อย่างเท่นะครับซึ่งจะมีตรงนี้ด้วยนะเหมือนจะเป็นการแบบวิวัฒนาการเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเนี่ยเห็นป่ะมันจะมีเปลี่ยนสีขึ้นนะครับแล้วก็ดูแบบออร่าขึ้นมากๆนะครับแล้วความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะเนี่ยด้านบนเห็นไหมนี่ครับผมอ่ะเดี๋ยวดูตัวอื่นนะนี่ตรงนี้ครับปั๊บนี่พอเปลี่ยนร่างเห็นไหมความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมานี่ โอ้อย่างเท่อะเท่มากๆนะครับก็ลองมาดูในส่วนนี้ต่อมานะครับถ้าเกิดว่าภาพเกมมันยังไม่สวยใช่ป่ะเรากดขยายขึ้นมาตรงนี้นะครับนี่มันจะมีให้เรามาทำการปรับแต่งอยู่นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นในส่วนของเสียงนะผมปิดเสียงดนตรีไว้นะครับแล้วก็ปรับเอาได้เลยนะครับส่วนตัวภาพเนี่ยกราฟิกก็คืออันนี้นะตรงกลางนะครับเอ้ยตรงนี้เนี่ยกดเข้ามานะครับมันก็จะมีให้เราปรับแบบว่าสูงสุดได้นะครับก็ปรับตามผมได้เลยนะถ้าเกิดว่าเครื่องของใครได้แบบไหวนะครับก็ปรับตามนี้ก็จะได้ภาพตามที่เห็นก็คือตรงนี้เลยนะครับต่อมาเนี่ยเมนูด้านบนนะครับก็จะมีของแจกเยอะแยะมากมายนะครับอะไรที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆอย่าลืมเข้ามาเช็คเข้ามาตรวจสอบดูเพราะว่าของแจกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวเกมนี้นะครับมันยังสามารถที่จะตกปลาได้ด้วยนะครับเล่นไปเรื่อยนะเดี๋ยวเขาก็จะสอนระบบตกปลาให้กับเรานะครับวันนี้เนี่ยผมจะเอามาให้ดูแบบเป็นบรรยากาศคร่าวๆประมาณนี้ก่อนละกันนะครับผมใครสนใจก็ลิงก์โหลดเนี่ยอยู่ใต้คลิปเลยนะครับนี่เดี๋ยวผมกระโดดไปอุ้ยโอ้ไม่ทันว่ะจริงๆผมต้องกดแบบว่าให้มันเหาะเหินเดินอากาศแบบนี้นี่แล้วก็ไป ปึ๊บอู้อ๋อลงนี่หว่าเมื่อกี้โอเคเหาะเหินเดินอากาศไปก่อนปั๊บนี่นะฮะ ไปเลยเพื่อนนี่บู ไปเลยครับ โอเคนะดูบรรยากาศด้านบนนะครับเหาะไม่ไกลเท่าไหร่นะนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็ดีกว่าเหาะไม่ได้เนาะนะครับโอเคยังไงก็ในส่วนของคลิปนี้ผมเอามาฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะนะยังไงก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ก่อนจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันแล้วกันนะครับไปแล้วจ้ะสวัสดีทุกคนนะครับผม